เอยคะเป็นยังไงคะกับเกมที่จบลงไปค่ะ
อ๋อ ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆ เพราะว่ามันเป็นแมตช์แรกของหนู แล้วก็เป็นการเล่น วี เอ็น แอล ครั้งแรกของหนูด้วยค่ะ
อ่าเรากลับมาช่วยทีมแบบเหมือนทันเวลาเลย
<laughs> ก็รู้สึกดีใจค่ะ
รู้สึกยังไง
เพราะว่าหนูก็รีบรักษาตัวเองให้หายเนื่องจากหนูมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าระหว่างฝึกซ้อมค่ะ แต่ก็รักษาจนหายแล้วก็กลับมาช่วยทีมทันในนัดสุดท้ายก็ดีใจด้วยค่ะที่คว้าชัยชนะกลับมาได้
เกมนี้สำคัญไหมคะสร้างความมั่นใจให้กับหนูแล้วก็ทีมมากน้อยแค่ไหนคะ
เออหนูก็มีความมั่นใจมากนะคะ เพราะว่าแบบหนูก็อยากเล่นนะคะ แบบว่า <laughs> ไม่ได้ลงเล่นทั้งสามแมตช์แต่พอได้ลงเล่นแล้วหนูก็พยายามเต็มที่มากๆค่ะ แล้วพอแบบว่าเราเต็มที่แล้วแบบทำให้แบบว่าทีมชนะอะไรเงี้ยเราก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นแบบ แล้วก็พวกพี่ๆก็ช่วย support หนูแบบคอยแนะนำสอนหนูตลอดค่ะ ก็ไม่ได้กดดันตัวเองมากในแมตช์นี้นะคะ
ฝากขอบคุณแฟนๆเป็นกำลังใจให้เรามาตลอดค่ะ
อ่าก็ขอบคุณแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยทุกคนที่มาเชียร์ทั้งในสนามหรือว่าที่ประเทศไทยนะคะ ก็ขอบคุณที่เชียร์แล้วก็ให้กำลังใจพวกเรามาตลอดถึงแม้นัดแรกๆ พวกเราจะยังคว้าชัยชนะไม่ได้แต่ว่าแมตช์นี้พวกเราก็คว้าชัยชนะมาได้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เชียร์เราค่ะ